ครับผมเมื่อนี้ก็มา เยี่ยมเยียน พ่อมวลเนาะครับผม ก็มาฮอดบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวทักทายพ่อมวลครับผม อีพ่อสวัสดีครับ ครับผม วันนี้ธุระ ก็มา นี่ครับ ธุระ อันนี้ก็ อันนี้มีออเดอร์มาแต่ว่า เจ้าของบ่ทันได้ติดต่อมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวสองหน้าเป็นคอนกระเดื่องเนาะครับตัว อันนี้ค้อนมูนี่เป็นค้อนสไตล์ของพ่อมวลนะครับผม ตัวนี้เป็นอกเก่าของผม แต่ผมให้พ่อมวลให้เป็นค้อนกระเดื่องนะครับ ให้ อกเก่า ผมเลยส่งมาให้แกเฮ็ดให้ แล้วว่านี่แกก็เฮ็ดให้แกเฮ็ดเป็นค้อนกระเดื่องบ่เป็นค้อนอันนี้เขาเอิ้นค้อนหยังพ่อ อันนี้ไหมแล้ว
ธรรมดาคืออันนี้ของเราก็จะ
กลยุทธ์ก็คือว่าเอาอันนี้มา
ที่คือพ่อเคยเฮ็ดน่ะ
คือของอีพ่อแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นค้อนกระเดื่องสั่งพิเศษให้อีพ่อเฮ็ดค้อนกระเดื่องว่า
อยาก
เฮ้ย
สั่งนะ
พ่อมวลก็ทำค้อนกระเดื่องนะ ไม่ใช่ว่าทำแต่ค้อนของลาวของแกแบบนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็สั่งแกไว้สองหน้า อันนี้สอง หน้าเครื่องวะพ่อ
เขาเอิ้นแต่นั่นล่ะอยากแบบเดียว คนคือเนาะ
อันนี้อันนึงหนาเงา
หน้ารังสรรค์
หนาเงาหลังสันนะครับผม สูตรแบบว่าอันท่านกันไอ
การนกตีนกโจกเนาะ
กันนกตีนกตบครับผม
เป็นนกโจกมันก็เรียบร้อยนะ
ครับ
บ่มาทางบ่มาด้านหน้าก็ต้องไปด้านหลัง
ก็มาอัปเดตให้พ่อมวลน้ำนะครับผม วันนี้ที่สัมผัสที่พ่อมวลเนาะ พ่อเป็นยังไงอันตั้งแต่ลูกมาเฮ็ดให้ออเดอร์พ่อได้พ่อนั่นบ่
กะพอได้เฮ็ดครับหัวหน้าครับพอได้เฮ็ดอยู่ครับคือว่าพี่น้องก็
ก็
เขาเจ้าอุดหนุนดีอยู่นะเจ้าซอยเหลือดีอยู่ <laughs> ครับผม
สนับสนุน อีพ่อมวลเราก็เฮ็ด กับฝีมือดีนะครับผมแต่ว่า
กะบ่ถึงกับดีดอกหัวหน้าครับพอใช้ซ้ำนึงแหละ
อัน ฝีมือกับราคามัน balance กันมันสอดคล้องกันนะครับผมจังสองหนาจังสี่เนาะโอเคเนาะ นี่นะครับจังสองหนาจังสี่
ง่ายๆว่า
สองหนาจังสี่บางเจ้านี่สัตว์ไปพันกว่าบาทแต่อีพอราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันอยู่700ครับหัวหน้าตัวนี้
700ชนมือ หมายถึงมารับอันนี้เนาะครับมารับค่านี่คือ700แต่ว่าให้ส่งมันก็ต้องมีคาส่งค่ากล่อง
มารับค่า แม่น่
อันนี้ก็ว่ากันไปอัน ที่ไอ้นั่นมากอะ มันก็ต้องเพิ่มนะครับแต่ว่าอีพ่อมวลเล่าส่งว่าเป็นหรอกครับ ก็สนใจ
ง่ายๆมาเอาเองนะ
ก็คือ
มารับเอาเอง
มารับเองหนึ่งก็คืออยู่บริเวณ อุบล ศรีสะเกษ หรือบริเวณไกลๆเนาะอาจารย์ท่านไหนอยู่ไกลๆ ก็ มารับเอง จะได้ราคา700แต่ถ้าหายส่ง ต้องติดต่อที่เสียต้อมเนาะพ่อเนาะ
ผมเสียตอมหรือเสียเอ็มดะเนาะ
ครับเสียต้อมเนาะแต่ของผมนี่ก็ผมคงบ่สะดวกเพราะว่า
ครับหัวหน้า
เนี่ยผมเห็นงานอยู่มหาชัย ก็สิมารับส่งไปให้ผมก็สิเอาพุ่นแล้ว 4-5 พันพุ่นแล้ว <laughs> ค่ารถค่าไปพามาเนาะพ่อให้เสียต้อมดีกว่านะครับ เสียต้อมสายล่านะครับให้อาจารย์ทุกท่านที่สนใจในราคาที่ เพนียดราคาไม่แพง ราคาไม่แรงราคาจับต้องได้ หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ถือไปนี่ไม่อายใครแน่นอน ครับ มันก็จะมีกลไกในการ ไอ้นี่ก็มีคอนกระเดือง เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกคอนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เป็นเนี่ยครับกลไกเขาเนี่ยครับตรงนี้ดูครับไล่ขึ้นมานะครับ นี่ ครับผมนี่เป็นกลไกของพ่อมวล original ก็คือแบบนี้ ก็คือดังเดิมครับเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่คือลูกค้าเขาสั่งพิเศษ คือ คอนกระเดือง เขามักอีกอย่างหนึ่งเนาะพ่อเนาะ มื่อนี้กับมามุมานี่นกเขาเล็ก ก็ทำ นั่นนะพ่อเขาเล็กก็ทำ
แม่ ให้ไปข้ามเขาใหญ่ครับ
เขา เล็กนี่คือเขาชวานะครับปลอดสวนก็ทำซีหนาได้ป่ะพ่อ
ที่นาข้ามนาสองนา
ซีหนาก็ได้สามนาก็ได้สองนาก็ได้นะพ่อ
ครับ
ครับผม
ตรงกลาง
ปลอดสวนก็ถ้าต่อปลอดสวนได้กงหัวจุกก็ต้องต่อได้นะพ่อเนาะ
แม่น กลางเขตเนาะกลางเขตกันยังหนึ่งเนาะ
กางเขนก็ยังได้นะครับถ้าคนที่ชอบ
เจ้าก็เอามาเอาอยู่นะต่อ ที่เขาชาวาอะไรคือกันได้คนน่ะ เขาชาวาเขาก็ใส่กันเขาต่อคือกัน
ครับนั่งกับต่อได้คือกันเนาะพ่อเนาะแต่ว่าผมว่ามันคือสิว่างยากเนาะ
<laughs> ว่างยากหน่อยเนาะ
หนาหนึ่งสองหนานี่ก็โอเคเด้ผมว่าแต่ขันเอาสี่หนานี่มันสำหรับคือปลอดกลไกของปลอดก็คือมันปิดตัวนึงมันหอกแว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 กมันก็
แบบที่นามันสิเป็นลักษณะนี้นะหัวหน้าลักษณะนี้เลยแต่ว่า
ครับ
เขาอีสานนี่แต่ว่ามันเป็นไม้ตัวไม้บวกกันนะลักษณะนี้แหละครับ
ครับ
เป็นสีหนาเขาสิตั้ง นี้เลยนะ เขาใช้นกเขาสว่างที่เขาก็ใช้ที่อาทิตย์เข้ามา
ครับ บ่เห็นมื้อนี้บ่มีโอกาสได้เห็นเนาะ
ใช่
ไอ้นั่นแหละไอ้พะเนียดแบบซีนา
แม่นอยู่ข้างหน้า
ผมมาบ่ถึง
แต่ว่า เขาก็บ่ค่อยใช้กันตอนนี้ตัวนั้น
ผมมาบ่ถึงมือแต่ว่าก็
เขาสร้าง
มันก็
เขาสิเอิ้นเขาสิเรียกว่าอิหยังนะเอิ้นเรียกจานบิน <laughs> จานบิน
มันก็สองหน้านี่ก็เอาเปรียบนกคักเอาเด้ <laughs> ถ้าสีหน้าเข้าไปนี่โอ้ <laughs> บ่มีหม่องไปทางไหนก็บ่มี
แล้วเขาใส่มันก็งามดีเลยหัวหน้าเห็นเขา
ครับ
ใส่ ง่ายๆว่าเขาสิตั้ง
เขาเอาไปวางไว้เลย
ลักษณะ ว่างที่นาเลยล่ะเขาสว่านี่ มันสิมีเป็นเด็ด ปลายเป็นแดมเขาสิมี อันผมปวดมันต่อลงไปแล้วเขาก็เด็กซุปกับซุปลงไปเสียนะตั้ง
ครับ ตอนนี้พ่อมีอัน นกคูใจนี่เหลือจากตัวครับตอนนี้
กะมีตัวเดียวเท่านั้น
เหลือตัวเดียวนี่เลยบ่ครับผมมาแถวนั้นก็ยังเหลือหลายเยอะ
มัน สองตัวอยู่เป็นนกใหม่ๆอยู่
นกประพานบ่ครับ คือเป็นนกแอบ
เพราะว่า มันก็บ่ค่อยเวลาสิได้ติดต่อก็เลยเป็น มันก็ยากนำงานหลายอย่างนะหัวหน้าน้องก็เลยเข้ากับ
บ่ทันได้
คือแต่ก่อนมันก็ต้องหานกอยากหันไปไกลๆ
อ่ะ ออเดอร์ก็เพิ่มขึ้นนะพ่อนะ
ครับครับผม
จังไหนก็ FC ทุกคนที่เข้ามานะครับผมได้มาดูแล้วรายละเอียดหลายๆอย่างผมจะเพิ่มผมจะลงไว้ให้ดูอีกทีนึง เผื่อใครสนใจราคาก็คือ ชานเดียวนกเขาใหญ่
500ครับ
500นี่คือ
เขาใหญ่
5ใบแดงนี่คือ มาชนมือ
มาเอาเองครับมาถึงบ้าน
แต่ถ้าส่งนี่ก็คือเสี่ยต้อมสายล่า จะดีกว่าเพราะเสี่ยต้อมแกสะดวกกว่าให้ติดต่อที่เสี่ยต้อมนะครับก็คือถ้าสนใจก็คือ จะสั่งซื้อแล้วให้ส่ง คือเข้าไปคุยกับเสี่ยต้อมสายล่าที่ช่อง YouTube เสี่ยต้อมสายล่านะครับ แต่ถ้าอยู่พิบูลมังสาหารก็คืออยู่ในเขตบริเวณ อุบลเนี่ยแต่อุบลมันก็ใหญ่นะ
ครับผม
บางที
บางที่ก็ส่งที่กัน
บางอำเภอก็ห่างกันเป็น100 200ก็เสี่ยต้อมสายล่าเหมือนเดิม เดี๋ยว ทีนี้มีนกเขาเล็ก สีใบแดง ผมพูดถูกนะสีใบแดงนะ <laughs> สีใบแดงก็คือชนมือนะครับ ถ้าไม่ชนมือก็เสี่ยต้อมสายล่าครับ ก็ไปคุยกับคนที่เขาเป็นธุระให้ ว่าเขาจะขอค่าเป็นธุระยังไงอะไรแบบไหนก็คือคุยกับเสี่ยต้อมสายล่า ถ้าสองหน้านี่ก็เก็บใบแดงชนมือ มารับเองนะครับ แต่ถ้า อย่างอื่นก็คือ เสี่ยต้อมสายล่าแล้วไอ้หน้าครึ่งหน้ายาวหลังครึ่งนี่พ่อคิดยังไง
700
เกล็ดใบแดงเหมือนกันนะครับผม เกล็ดใบแดงเหมือนกัน รายละเอียดเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไว้ที่ ในคลิปเดี๋ยวไงก็อาจารย์ท่านไหนที่ดูสนใจ ราคาไม่แรง เพนียดสวย แข็งแรง ก็ ติดต่อพ่อมวลมาพ่อมวลจำเบอร์ได้ไหม
ครับผม
บอกได้ไหมครับนี่ครับบอกเบอร์ครับผม
ครับ 065ครับ0657485609ครับ
โอเคครับผมให้แกพูดแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เอง ก็มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้พ่อมวลนี่พาชมนกคู่ใจนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะกลัวผมหรือเปล่า หนึ่งเครื่องเหลือมีอยู่ตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
แล้ว ทำพะเนียดนี่ไม่ใช่ว่าทำแต่ก่อนแกเล่นนกแต่เท่าที่สอบประวัติพ่อเขาดูเนาะถามเขาดูแต่ก่อนนี่แกเล่นนกแล้วทีนี้ก็ไปเจอว่า พะเนียดก็เลยฝึกทำพะเนียดเล่นเองบ้าง
ครับผม
ทีนี้หลังจากที่แกอันนี้คือเล่าประวัติคร่าวๆของพ่อมวลนะที่ผมสอบถามแกนะอันนี้ผมขอพูดครับคือทีนี้แกไปเล่นนก เล่นไปเล่นมาแล้วทำพะเนียดไปพวกก็เห็น ก็ชอบ ไปไปมามาไม่ได้เล่นนกแล้วได้ทำแต่พะเนียดขายเพราะพวกสั่งอย่างเดียวครับ พวกชื่นชอบก็สั่งสั่งสั่งไปสั่งมา ตอนนี้นกเดือนหนึ่งนี้ได้ต่อสักครั้งไหมพ่อ
ไม่ได้ต่อแล้ว
<laughs> เดือนหนึ่งนี่ว่าได้ต่อเลยนะครับเดือนหนึ่งนี่ได้เห็นแต่พะเนียดคือว่า
ครับผม
หมดแล้วโอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็คือนกคู่ใจอีผัวม้วนนะคู่กายไม่ใช่คู่ใจ
ครับผม
คู่กายแกตอนนี้ก็พ่อมีได้เหรียญนะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ผมก็คงที่ ยื่นไม้ให้เบิ้งบ่ได้เนาะครับ
เป็นนก
เพราะว่า
ยังใหม่อยู่ครับยังใหม่อยู่
มันก็คงสิกลัวผม ไอ้ว่านกตัวนี้ จักกุกครับตัวนี้
ครับนกกุกเดียวครับ
เดี๋ยว
เป็นนกกุกเดียว
เป็นนกหนึ่งกุกนะครับนกพ่อมวลเป็นนกหนึ่งกุก
นกยังใหม่อยู่ครับอายุประมาณ
อันนี้ อันอายุกงตักปีแล้วพ่อมาอยู่น้ำไม่พร
อยู่2 ปีนะครับ
2 ปีนะครับนกตัวนี้2 ปีเป็นนกหนึ่งกุกเสียง
เสียงกลางๆครับเสียง
เป็นนกเสียงกลางเสียงกลางไปใหญ่วะ
กลาง ครับ เสียงกลางลงครับ
เสียงกลางลงมา
แม่น
หาเสียงน้อย
ครับผม
โอเคครับผม
ผ่านนกมานี่ประมาณ
ตอนนี้ครับโอ้ยมีเอียงปีกขาวๆอยู่มีขนขาวๆอยู่ปีกน้ำบ่
เขาเอิ้นเขาเรียกว่าจังไดเป็นนกด่างเขาเอิ้นเนี่ยเขาเรียกนกด่างเนาะ
อ๋อโอ้ยอยู่หัวก็มีเจ้าพ่อ
เป็นนกด่าง
เป็นไงพ่อลีลา
กะ คารมกะ มีเนี่ยแต่ก็บ่ถึงกับว่า
เอา
หลายนะครับก็พอใช้อยู่นะคิดว่านกเฮาต่อได้เองเนาะเฮาบ่ได้ซื้อเนาะ
ครับ
ถือว่ามันผ่านเฮาเบิ่งๆแล้วเฮาว่า มันเป็นตาเลี้ยงก็ได้เลี้ยงๆลองเบิ่งทีละหัวหน้ามาฮอดมันก็ประมาณอยู่เดือนกว่าๆมันก็เริ่มเก่งขึ้นมาเด้หัวหน้านกถือว่าคือพอใช้อยู่ครับ
ครับ ครับ
ถ้าสิว่าออกต่อนี่อยู่ประมาณ บ่ถึงปีแล้วครับ
ครับ
ประมาณอยู่5 6 7 เดือนได้ออกต่อไว้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นผ่านแล้ว2
อันนี
3ตัวแล้วนี่
้มีเฉลยแล้ว
เสด็จ3ตัว
เผื่อมีคนสนใจพ่อแบงค์วะ
ก็ มันก็บ่เดียวหัวหน้าเพราะว่ามีตัวเดียวนะผมก็บ่ค่อยได้เดินสายหยังดอกช่วงนี้
ครับผมแกก็บ่ค่อยมีนกเล่นนะครับ
เล่นไป ครับครับครับ
มันก็มีตัวหนึ่งอยู่หันนะครับอันนั้นเป็นนกที่แกขัดมาเนาะ
ตัวนี้เป็นนกใหม่ นก
หรือว่าจะถ้าภาษาอีสานเขาเอ่ยว่านกแอบเนาะพอเนาะ
แม่นกแอบเนาะ แต่บ่ค่อยกับบ่เก่งนะ
นี่ครับผม นกแอบนกแอบก็คือนกที่เราคัดมาแล้วมารออายุกงนะครับให้เรามาเลี้ยงแล้วให้มันคึก
คือว่า เขาต่อได้มันพอใส่
นี่ครับผมให้ดูหน้านะนี่นกมันจะดิ้นหน่อยนะครับเป็นนกด่างนะมีจุดขาวๆเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ไม่ชัวร์ผมขอไม่พูดดีกว่า
เนาะที่เขาเห็นเนาะ เขาก็ เอิ้นนก
นี่ครับมีจุดขาวอยู่ที่หัวแล้วก็อยู่ที่ปีกนะครับเหมือนไอ้ฟ้าปทุมผมเลย
นกด่าง
ไอ้ฟ้าปทุมจะมีขนขาวอยู่ที่ปีก อยู่ที่หัวไม่มีขนเดียวของไอ้ฟ้าปทุมผม
ลักษณะเดียวนกการเป็นประเภทนก ขาวนกด่างเนี่ยลักษณะมันจะเป็นนก จริงๆแล้วเขาจะเอื่นมันจะเป็นนกผสมพันธุ์เอานะแต่อันนี้มันเป็นนกมาจากป่าเลยล่ะ
หนึ่งได้อยู่ป่า
แม่นแต่ว่าอย่างนี้มันเขาบ่ได้ผสมพันธุ์กับอยู่
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับมันที่ดิ้นนะครับเพราะว่ามันเงินด่านเฮาเนาะ
เป็นนกใหม่อยู่
โอเค
นกอื่นนี่ออกไปไกลบ่ได้ดอกหัวหน้าเลย
นั่นเห็น
กระเด็นอยู่ครับ
ครับ
เล็กๆน้อยๆไปนะพวกแต่ก่อนไปมันกระเด็นไปคันบ่ได้นกของเขาเดินไปทางไกลบ่ได้แต่ก่อนเนาะ
แมน อันนี้ก็ นี่คือโครงสร้างพะเนียดสีหน้า
นกเขาครับไว้นกขอดนกขอด
พะเนียดนกประหลอด
ตลอด
นี่ครับโครงสร้างนะครับผมเป็นพะเนียดสี่หนาสองหนาสามหนานะครับโครงสร้างนี่เลยเป็นมาพอ
แน่น
โอเคครับผม
ลักษณะมันจะเป็นสี่หน้าสามหน้านะครับพวกสองเนี่ย
อันนี้ก็ ฝากไว้ถึงเจ้าของเก่านะครับที่เอามาทิ้งไว้ จะเป็นปีแล้วครับยังไม่ติดต่อมาพ่อมวลรออยู่นะครับ
มาติดต่อได้เหรอตัวนี้
ไม่ติดต่อมาเลยให้มาโม ไอโมให้ใหม่แต่ไม่ติดต่อมาเลยพ่อมวลประกาศหาเจ้าของนะครับ
นี่ก็ประกาศให้แน่ขนาดนี้ ผู้การคือว่าจะมาเอาขึ้นเงียบไปเลยอยู่เป็นกลายเขาจะว่าดิ
นี่ครับผมนี่คือพะเนียดนกเขาชวานะครับที่ครับผมพะเนียดนกเขาชวานะครับ ก็รอเจ้าของอยู่นะที่สั่งไว้เมื่อไหร่จะติดต่อมา พอขันสมมติมีคนติดต่อมาก่อนเนี่ยปล่อยเลยบ่ครับ
ปล่อยครับปล่อย
ไม่รอแล้วใช่ไหมคนที่สั่งนี่ไม่รอนะครับก็คือมีคนไอ
ผู้ใดต้องการก็เอาไปเลยนะ
ต้องการก็คือมาเลย
เอาไปเลย แต่ก็ใส่เวลาบ่โดนในหัวหน้าเพราะว่า คันสิมาเอาอีกก็ต้องติดต่อมาอีกเทื่อนึงนะเพราะว่าบางเทื่อมันก็อาจคนอื่นเอาก่อนทีนะหัวหน้าเพราะว่าเขา
ครับผม นี่คือ
ต้องการเอา
ก็คือรอเจ้าของอยู่นะครับ นี่ครับผมวันนี้ก็มาช่วยพ่อมวลขายของอีกครั้งหนึ่งแหละ นี่นะครับเนี่ยเมื่อไหร่จะมา นี่มาสั่งแล้ว ไม่มารับนี่ครับผมถ้าคนไหนอาจารย์ท่านไหนสนใจก็ติดต่อ พ่อมวลมาดูนะครับเผื่อยังอยู่
เดี๋ยวมันเหลือเทื่อมันยังค้างอยู่กับ
โอเคครับผม
ครับผม
โอเคครับผมว่าอีพ่อม้วนเพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วก็ มีบักม่วงฝากน้ำครับผมก็ถึงเวลาแล้วเนาะครับก็จะได้อวยกลับบ้านเพราะว่าเดินทางกับประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ห่างกันประมาณ260 โลครับผม มาหาอีพ่อม้วนนะครับจากวาปีปทุมมา พิบูลมังสาหารนะครับผม อันนี้ก็สิได้ลาเพิ่นแล้วละลาอีพ่อกับอีแม่ล่ะอีพ่อกับอีแม่ลูกลาแล้วครับบัดนี้
ครับอยู่ดีแม่ครับว่า
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็
ดีเนาะ
สิลาแล้วให้อีพ่อ นี่ครับ อีพ่อให้บักม่วงมาถุงบักไงเลย นี่ครับผมมาเอาอันนี้ล่ะมาเห็ดคลิปมากระตุ้นยอดขายครับผม FC ทุกคนหรืออาจารย์ท่านไหนครับอยากได้เพนียด ของดีราคาถูก ก็สั่ง ตามที่รายละเอียดที่ผม ให้ไว้เลยครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ